ครับก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปจัดทีมในงบ 500M นะครับ ทุกคนก็จะเป็นงบประมาณที่ผมเรียกอย่างนี้ดีกว่าก็คืองบน้อยนะทุกคน 500M นะครับ จัดทั้งทีมเนี่ยเพื่อเอามาเล่น แบบว่าเล่นสนุกสนุกนะครับ แก้เครียดผ่อนคลายกันไปนะครับ ทุกคนก็นักเตะเนี่ย ผมก็จะเอาเล่นได้ทั้งโหมด Head to Head นะครับ แล้วก็ Manager Manager เนี่ย ผมพูดอย่างนี้ก่อนเลย ดักก่อนเลยนะทุกคนเล่นได้ rank ยังไงผมคิดว่ายังไงก็อาจจะไม่ขึ้นแชมเปี้ยนนะ เพราะว่ามันยาก เพราะว่าด้วยราคานักเตะอะไรอย่างเงี้ย OVR มันน้อยนะทุกคนไม่เยอะเลยนะครับเนี่ยก็จะมีนักเตะที่ผมคัดไว้แล้วนะทุกคนที่ผมคิดว่าในงบเนี่ยประมาณ 500M เนี่ยจะมีตัวไหนกันบ้างนะทุกคนก็นี่นะครับนักเตะที่ผมคัดไว้นะทุกคนก็จะเป็นทั้งหมด 11 ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนผู้รักษาประตูนะครับโรเบิร์ตซานเชสนะครับ มียูเซบิโอนะครับวอลเลอร์ชไนเดอร์ ตูเล่ มาชิซิโอ โตนาลีนูโนตาวาเลส เอ็ดวินกูล่า กอมปานี แล้วก็เฮียโร่นะทุกคนก็จะเป็นงบประมาณนี้ มันก็จะได้ทั้งหมด 500M เลย ผมได้ทำการคำนวณไว้แล้วนะครับ ว่าจะซื้อเม็ดไหนอะไรยังไงก็ เดี๋ยวมาดูตอนที่ผมได้นักเตะมากันเลยนะครับ ว่าจะมีราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็นนักเตะที่ผมไปดักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นักเตะเนี่ยทั้งหมด 11 ตัวนะครับ ราคาทั้งหมดที่ซื้อไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 499ล้าน2แสน M นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็แผนที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นแผน 4-1-2-1-2 narrow เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ safe แล้วก็เป็นการรอสวนเป็นสัดส่วนใหญ่นะทุกคนก็จะมีนักเตะแบบนี้เลย ผมขออนุญาตเอาทีมเข้าทีมก่อน train ให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวอัพค่าพลังงานยังไง เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ รอสักครู่ครับผม นี่ก็จะเป็นทีมที่ผมได้ทำการจัดเตรียมลงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อัพค่า train ตันสุด แล้วก็อัพค่าพลังงานต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ จัดทีมได้ออกมาใน OVR ที่ 107 มูลค่าทีมนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 500M ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของผู้รักษาประตูนะครับโรเบิร์ตซานเชสกองหลังนะครับเซนเตอร์แบ็กคู่เป็นเฮียโร่กับคอมพานีนะครับแบ็กขวาเป็นเอวิกูล่านะครับแบ็กซ้ายเป็นนูโน่ตาวาเลสกลางรับเป็นโตนาลี่นะครับ CM คู่หรือมิดฟิลด์นะครับก็จะเป็นในส่วนของมาชิซิโอนะครับคู่กับตูเล่นะครับกลางรุกหรือ CAM ก็จะเป็นในส่วนของชไนเดอร์นะครับหน้าคู่หน้าเป้านะครับเป็นวอลเลอร์กับยูเซบิโอนะครับทำไมผมถึงต้องซื้อเม็ดแดงเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่างบมันไม่พอนะทุกคนคือถ้าซื้อเม็ดส้มเนี่ยทั้งหมดเนี่ยงบมันเกินแน่นอนนะครับยังไงก็ 500M เนี่ยมันยากมากนะครับ ก็จัดทีมออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ได้ OVR ที่ผมพอใจนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันดันได้แค่นี้แหละทำไมผมถึงยังเอาเซร่างนี้อยู่ ผมรู้สึกว่า ร่างเนี้ย ผมเล่นเข้ามือ อันนี้ในมุมผมนะ ผมเล่นเข้ามือจริงๆร่างนี้ เพราะว่า หนึ่งเลยคือตัวเล็ก 2คือความเร็วดี แล้วก็การจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะคมเลยนะครับวอลเลอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผมรู้สึกว่ามันสไตล์แบบว่า โยนครับ อันนี้ในมุมผมนะ แต่แค่ข้อเสียคือเรื่องเท้า คือส่วนสูงเนี่ยเท่าโยนครับเลย180น้ำหนักเนี่ยพอกันเลยนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ผมเล่นวอลเลอร์ร่างเนี้ยสมัยก่อน ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันคือครับ สำหรับผมเลยนะ อันนี้ในมุมผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทีม OVR 107งบประมาณ 500M ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการเล่นในเกมกันเลยนะครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ดัน Manager ให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไต่ rank Manager ไว้เลยนะครับ ก็จะอยู่ในโหมดผู้จัดการ 3 เองนะ คือไม่ได้เล่นเลยทุกคนโหมดนี้ผมก็เลย อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเอาไปเล่นได้นะ แต่ว่า เล่นเอาตันให้สุดเลย ดันให้สุดเลยนะทุกคนไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันได้เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าถึงแชมเปี้ยนไหมแต่ผมคิดว่าไม่ อันนี้ในมุมผมนะผมคิดว่ายังไงก็อาจจะไม่ถึงแชมเปี้ยน เพราะว่ามันยากนะทุกคน เพราะว่านั่นแหละอย่างว่า ผมว่าเต็มที่ได้น่าจะได้ประมาณสักเต็มที่เลยผมคิดว่าน่าอยู่เนี่ยประมาณเนี้ย rank สีฟ้าเนี่ย World Class ประมาณนี้ อันนี้ในมุมผมนะผมรู้สึกว่ามันได้แค่ประมาณนี้แหละ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการเล่นในเกมในโหมด Head to Head กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยครับผม มาครับก็มาดูเกมแรกกันเลยนะครับ หน้าคู่เป็นอีซักกับฟันบัตเทนนะครับ ก็นี่เลยครับ วอลเลอร์กับยูเซฟหน้าคู่เราก็มาดูเกมแรกกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับ นะครับตัดภาพมาตรงนี้เลยอีซักไหลมาที่ยกมาตรงนี้ครับยังไงครับ มาแล้วยังไงครับ ยังไงครับซอนมาร์จังหวะนี้ยิงติดไปแล้วโอ้โห โรเบิร์ตซานเชสเอาให้ครับจังหวะนี้จะสวนหรือเปล่าครับ ครับ ที่ยกมาที่ยูเซฟยูเซได้บอลจังหวะนี้ครับ ปั่นตรงนี้ครับโอ้โหเซฟไว้ได้ครับ เกือบไปครับนะครับได้เตะมุมสไนเดอร์เปิดมาลูกนี้คอมบานีโขกเต็มๆเลยครับ โอ้โหเต็มหัวครับจังหวะนี้ มาครับต่อที่ครึ่งหลังกันเลยครับ ครึ่งหลังมาครับส่งวิ่งไปครับยกมาลูกนี้ยังไงครับ ได้บอลอยู่ยูเซฟ เกือบไปแล้วเกือบนิดเดียวครับเกือบได้ฮะ เล่นสั้นมาลูกนี้บอลก็ไม่ค่อยจะมองเห็นสักเท่าไหร่ครับจังหวะนี้แต่ไม่เป็นไรครับเล่นไปก่อนครับ จังหวะนี้ใจเย็นครับ เราแผนเกมรับก็ต้องใจเย็นนะครับจังหวะนี้ ยังไงครับ นะครับปึ๊บปั๊บได้อยู่หน้าอ้าวยังไงครับ บอลขลุกขลิกอยู่บอลมองไม่ค่อยเห็นเลยแล้วจังหวะนี้มืดไปหมดฮะ เอฟบิกูล่าครับจังหวะนี้ยังไงครับมาที่ยูเซฟ มาที่วอลเลอร์ครับสับมาลูกนี้ติด ยังไงโดนสกัดไปได้ครับยังได้อยู่ชไนเดอร์ครับ เซแลมที่ตูเล่ครับตูเล่ให้มาครับวอลเลอร์มายูเซฟต่อที่มาซิซิโอครับโอ้โหติดลูกนี้เกือบไปฮะ เขาสวนหรือเปล่าครับจังหวะนี้เอาเดาได้อยู่สกัดสวยครับจังหวะนี้สวนหรือเปล่าครับ นะครับ ตูเล่ยกมาที่มาซิซิโอครับจังหวะนี้ยังไงครับยังได้อยู่เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห จังหวะแบบตามน้ำนะมาครับ ต่อ71นาทีนะครับ มาบอลอยู่ที่เขานะครับเขามาหรือเปล่าจังหวะนี้ แทงมาตรงกลางน่ากลัวครับ ออกขวามายกมาลูกนี้ติดเราอะ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ เปิดมุมมาลูกนี้ไม่มีอะไรครับ โรเบิร์ตชานเซสบอกชิวๆ ควางมาลูกนี้ไวแล้วครับมา บอล ติดนะ ใครได้ฟาวครับเนี่ยผมได้ฟาวครับ จังหวะนี้ครับจ่ายมาสั้นๆนะให้มาที่ตูเล่ ไหลมาต่อที่ยูเซฟยูเซฟให้มาลูกนี้ตูเล่ยังไงครับแทงมาตรงนี้แล้วก็แทงโอ้โหล้ำหน้าครับบอลเลอร์ครับ โอ้โห นิดเดียวครับ ไม่นิดอะเยอะเลยฮะ ไม่เป็นไรครับ นำอยู่ครับจังหวะนี้ เหมือนเขาเช้าหายไปไหนหรือเปล่าครับเขาโยนมาลูกนี้ครับไม่มีอะไรครับ บอลอยู่ที่วอลเลอร์ครับ มาครับลูกนี้ยังไงครับยูเซฟ ทำอยู่2คนครับไหลมาที่ชไนเดอร์แล้วก็ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับ โอ้ นิ่มจัดฮะเรียบร้อยครับ 3-0 เกมแรกครับมาดูเกมที่2กันเลยครับ หน้าคู่เป็นโอเว่นกับดันกีตนะครับโอ้โหถือว่าเรื่องครับมาครับ เราไม่กลัวครับเราต้องเล่น ด้วยความใจเย็นนะเพราะว่านักเตะเราไม่ได้เร็วมากนะครับก็เนี้ยบตัดบอลมาได้ครับ ตูเล่ ยูเซฟ ที่วอลเลอร์ครับคืนก่อนจังหวะนี้ครับไม่รีบฮะ เล่นเช้งหนึ่งทีครับ ไปมาที่มาซิโอแทงมาตรงนี้ครับ ยังไงยูเซมีความแข็งอยู่แล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห มาดิครับมาดิโคตรสวยเลยครับแทงลูกนี้ครับโอ้โหดูครับ ใช้หลังพิงเอาครับโอ้โหแล้วก็เดินเชงก็ยิงด้วยซ้ายเลยครับ สุดยอดนะมาครับบอลอยู่ที่ตูเล่ครับ ที่มาซิโอครับแทงมาตรงกลางครับจิ้มมาลูกนี้อ้าวแล้วเราเข่าทำฟาวเราครับเรียบร้อยเลยครับจุดโทษลูกนี้ครับ ยูเซเป็นคนสังหารหรือเปล่าเรียบร้อยเลยครับอู้ยเกือบไม่เข้านะฮะ มาครับลุยกันต่อ เขาจะสวนหรือเปล่าซอนครับเจอเอ็ดวินกูล่าครับ เอ็ดวินกูล่านี่เร็วมากนะคนเพชรในตมนะครับตัวนี้โอ้โหแล้วเขาโดนเราก็โดนเหมือนกันนะ นันกีดเอาให้ครับเรียบร้อยเลย โอ้ ชิวๆเลยครับจังหวะนี้เขาแทงมาตรงกลางโคตรสวยเลยครับดู นี่แทงมาตรงกลางโล่งๆเลยไม่มีใครประกบเลยครับ โดนไปครับ ก็ตามนั้นครับทุกคนมาครับ ลุยต่อครับ จังหวะนี้แล้วเขาสวนมาหรือเปล่าเราสกัดไว้ได้ครับ ตรงนี้ใจเย็นครับบอลอยู่ที่ชไนเดอร์ครับแทงมาตรงที่วอลเลอร์ให้มาครับตูเล่มีความเร็วอยู่นิดหน่อยครับ พลิกบอลก่อนพักบอลก่อนแป๊บนึงครับมาครับวอลเลอร์แทงมาตรงนี้ครับชไนเดอร์ให้มาที่ตรงนี้วอลเลอร์ครับโคตรสวยเลยครับ lane change ทีแล้วก็ปั่นด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ดึงจังหวะหนึ่งทีครับ ดูจังหวะแทงครับ โอ้โหแทงมาลูกนี้ครับตัวประกบโล่งๆดึงหลอกหนึ่งที lane change ครับแล้วก็ยิงด้วยขวาเรียบร้อยไปเลยฮะ นิ่มๆนะ ครับครึ่งแรกครับจบไปครับ3-1ครับมาดูเกมหลังต่อเลยครับ โหแล้วตูเล่กระโดดว่าวลูกนี้ครับหลุดเลยครับ โหเอ็ดวิกูล่ามาครับมีความไวเหมือนกันนะจังหวะนี้ มาครับจะได้สวนหรือเปล่าจังหวะนี้วอลเลอร์ได้บอลครับ ยังไงครับ lane change หนึ่งทีติดโอ้โหยังเสียอยู่ครับไม่เป็นไรครับยังได้อยู่ ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับ มันกี้แทงมาตรงนี้โอเว่นนะมีความเร็วครับตัวเล็กครับนี่ครับเจอเอ็ดวิกูล่าแข็งจัดนะฮะ อาจจะได้จะเสียหรือเปล่าจังหวะนี้หน้าประตูกรอบเขตโทษ มั่วไปหมดครับมาครับยังไงครับซีดานเข้ามาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โดนเหมือนกันนะ จังหวะนี้ โอ้โห นิ่มๆเลยนะสำหรับซีดานลูกนี้ โอ้บอลมันขลุกขลิกครับมันบอลติดเท้าเขาจัดเลยฮะ โอ้โหยิงไปแบบ เข้ากรอบสั้นๆไปเลยครับจังหวะนี้มาครับลุยต่อครับ 3-2 ครับโคตรมันเลยเกมนี้ทุกคน ครับส่งวิ่งไปครับลูกนี้ครับตูเล่ ที่ดูโนตาวาเลสครับตูเล่อีกทีหนึ่งครับ ที่ตรงนี้ครับตรงกลางครับมีความเร็วอยู่ครับสำหรับชไนเดอร์พลิกบอลมาตรงนี้ครับ โยนมาที่วอลเลอร์ลูกนี้ก็ยิงด้วยขวาเรียบร้อยไปเลยครับจังหวะนี้โอ้โหยูเซยกมาโคตรสวยครับจังหวะนี้ต้องชมเลยฮะ โอ้โหดูครับ ภาพช้าทุกคนดูยูเซโอ้โหดึงหลอกจังหวะหนึ่งเลยยกมาลูกนี้สั้นๆนะแล้วก็กดด้วยขวาวอลเลอร์ครับ โอ้โห งามงามเลยฮะ 4-2 ครับจังหวะนี้มีลูก5หรือเปล่าครับโอ้โหมีความเร็วเหมือนกันนะจังหวะนี้ครับส่งวิ่งผิดตัวครับจังหวะนี้แทงมาตรงนี้ที่ตูเล่ครับปัดขวา ปัดซ้ายขออภัยครับทุกคนโอ้โหเกือบไปฮะเรียบร้อยครับ 4-2 ชนะไปครับ จับไม้จับมือครับมาลุยกันต่อเกมที่3อะ หน้าคู่เป็นใครวะไม่ทันนะมาครับลุยกันต่อเกมที่3นะ เราที่เขี่ยก่อนนะ วอลเลอร์ส่งวิ่งไปเลยครับ ตูเล่ ตาวาเลส มาซิโอครับยกมาที่ตาวาเลสอีกทีหนึ่งครับ จังหวะนี้ครับ ปาดมาที่ยูเซฟยิงลูกนี้ยังไงครับอ้าวแล้วไหลเข้าไปเลยครับโอ้โห ผมไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ยทุกคน ไม่เป็นไรครับ โอ้โหแล้วเขาสกัดเราฟาวไม่เป็นไรเราได้ เอาจังหวะนี้เราได้บอลไวเหรอนึกว่าฟาวนะจังหวะนี้ ที่ยูเซฟโอ้โหยูเซฟจังหวะนี้ยังไงครับ lane change ทีแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยไปเลยอะโห เอาเรื่องฮะ บอลมาแบบนิ่งๆครับจังหวะนี้ครับ มาครับ ยกมาที่ตรงนี้ครับสกัดไปได้ครับตูเล่ เคลียร์มาตรงกลางครับ ยูเซฟ ยกมาที่วอลเลอร์ครับลูกนี้ ยังไงครับอ้าวยังได้อยู่หรือเปล่าจังหวะนี้ วอลเลอร์ครับวอลเลอร์ครับยังไงครับโอ้โหแล้วก็นิ่มๆเลยครับจังหวะนี้รอจังหวะหนึ่งจังหวะฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับ
ก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ได้ทำการเอาไปลองเล่นให้ดูแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเล่นทำภารกิจเล่นสนุกสนุกผมรู้สึกว่ามันก็เล่นได้ไต่ rank ถามว่าขึ้นแชมเปี้ยนได้ไหมผมว่ามันขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละบุคคลนะครับ ไม่ว่ากันนะบางคนเล่นเก่ง บางคนเล่นไม่เก่ง แต่ว่าอยากเอาทีมประมาณนี้ไว้เล่นสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นที่แบบว่าเอ้ยมีเงินสัก 500M เนี่ยอยากทำทีม แบบไหนดี เอาไปเล่นแบบว่าสนุกสนุก ก็ จัดออกมาได้ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ งบในงบ 500M นะครับ ก็จะมีประมาณนี้จริงๆนะครับ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ แล้วก็คลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ